Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร 02 248 6699
ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทยกับรางวัลบลจ.ยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศ2ปีซ้อนปี 2558 และ 2559 จาก Morning Star โทร 0 2674 6488 กด 8 กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง Cat Channel ของกสท.โทรคมนาคมดาวเทียม C แบนจานดำ PSI ช่อง 190 ครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเป็นการออกอากาศรายการเป็นเงินเป็นทองตอนที่ 3 ของ The Bloom Orchid Park กล้วยไม้แสนสวยแห่งเมืองคนงามคุณผู้ฟังจะย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 และต่อด้วยตอนที่ 3 ก็ได้นะครับใครอยากได้แง่คิดทางด้านธุรกิจและเคล็ดลับในการจัดสวนให้สวยในรูปแบบของ The Bloom Orchid Park เชิญนะครับสามารถชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองตอน The Bloom Orchid Park ตอนที่ 1 2 และ 3 ย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงกองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทยกับรางวัลบลจ.ยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศ2ปีซ้อนคือปี 2558 และปี 2559 จาก Morning Star นะครับช่วงนี้ทางบลจ.บัวหลวงครับเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร Plus 21/16 กองนี้อายุประมาณ 1 ปีเสนอขายระหว่างวันที่ 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV กองนี้อายุประมาณ 1 ปีประมาณการผลตอบแทน 1.7% ต่อปีนะครับลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเสนอขายจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 0 2 2674 6488 0 2674 6488 แล้วกด 8 หรือที่สาขาธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศโทร 1333 นะครับแฟนๆพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมินะครับรายการเงินทองไม่ต้องเครียดครับในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับอังคารที่14มิถุนายนนี้พบกับเงินทองไม่ต้องเครียดโดยพี่ตู่วรวรรณ ธาราภูมิในตอนวิธีอยู่กับกระแส Pop Culture พบกับคุณเคนนครินทร์วนกิจไพบูลย์คอลัมนิสต์ของมติชนสุดสัปดาห์และตำแหน่งล่าสุดเป็นบรรณาธิการบริหาร The Momentum.co จะมาเล่าให้ฟังถึงความเป็นไปของกระแส Pop Culture และการปรับตัวของคนไทยกับกระแสเหล่านี้นะครับหรือกระแสในปัจจุบันที่หลายๆอย่างรอบตัวเกิดขึ้นปุ๊บเดียวและก็หายปั๊บไปเลยอย่างเช่นกระแสการเห่อสินค้าบางอย่างที่มาเป็นพักๆแล้วก็หายไปติดตามเรื่องนี้ได้ในรายการทีวีเงินทองไม่ต้องเครียดโดยพี่ตู่วรวรรณ ธาราภูมิในวันอังคารที่14มิถุนายนนี้บ่าย 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งทางช่อง Money Channel นะครับรีรันวันพุธที่15มิถุนายน 3 ทุ่มรอบ 2 วันอาทิตย์19มิถุนายนตอน 5 ทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel เชิญติดตามกันได้นะครับส่วนช่วงนี้ครับพี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิ CEO ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ
โอ้โหเมืองไทยของเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มขั้นใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ยังไม่เต็มขั้นพี่ผมงอกเต็มเลยตรงแถวจอนหูอ่ะ
โอ้ไม่เห็นเลยอะเวลาเห็นออกสื่อเห็นเป๊ะทุกรูปเลยอะ
แต่บนผมที่เหลือเนี่ยยังไม่งอกแต่มาตรงขอบไอ้ตรงข้างๆจอนหูเนี่ย
อ๋อ
แล้วเราก็งกไงแล้วเราไม่อยากให้ผมเสียใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาไอ้นั่นไอ้มาสคาร่าน่ะไอ้ที่ทาขนตาน่ะ
อ๋อ ขนตา
มาป้ายเอาเลยบางวัน
ไปจอน
ป้ายไม่ดีขอโทษนะครับป้ายไปแล้วมันดำติดตรงจอนหู
<laughs> โอ้นี่เคล็ดลับใช่ไหมนี่เป็นเคล็ดลับนะโอ้
เคล็ดไม่ลับ
เคล็ดไม่ลับนะวันนี้เปิดเผยไปแล้วนะ
ตายหลุดปากไปอีกแล้วเรา
<laughs> พี่ตู่ครับตอนนี้มีหลายๆสำนักเลยนะครับได้พยายามที่จะเสนอว่าการมีชีวิตยืนยาวเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอใช้ตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่สวยงามก็ได้นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจึงจะต้องมีการกระตุ้นให้กระเตื้องในเรื่องการเตรียมพร้อมเพื่อจะนำไปสู่การมีชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขแล้วก็มีหลายที่เลยพยายามที่จะเสนอทางออกของปัญหาทางการเงินของผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาสำคัญที่ต้องละเลยไม่ได้เลยใช่ไหมครับพี่ดู
ค่ะ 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 ละเลยไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่สังเกตพวกเรากันเองก็ตามนะคะที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็มักจะเน้นแต่เรื่องที่ว่าเราเก็บเงินในวันนี้นะเพื่อเตรียมไว้เกษียณไม่ได้หันไปมองพวกเกษียณแล้วซึ่งมันมีเยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะมีเยอะเนี่ยบางคนโชคดีสามารถมีเงินเพียงพอดำรงชีวิตได้แต่หลายคนเลยที่ไม่เพียงพอนะฮะแล้วก็ ลูกๆก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือดูแลบางคนไม่มีลูกบางคนมีแต่ลูกก็มีภาระของเขายังเอาตัวแทบไม่รอดก็เอื้อเฟื้อเราไม่ได้
ใช่ อ่า
นะก็เลยเข้าข่ายอะไรนะโศกสลดเพราะใช้เงินหมดแล้วยังไม่ตาย
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เรามีข่าวดีแล้วมันมีทางออกได้นะคะ
อืม อืม อ่า
ก็คือทางออกอันเนี้ยมีเงื่อนไขอย่างเดียวเท่านั้นคือคุณต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง
ต้องมีบ้านเป็นของตัวเองและจำเป็นต้องผ่อนหมดเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมครับพี่
น่าจะผ่อนหมดเรียบร้อยด้วยนะ
อืม
คะหรือยังผ่อนไม่หมดอะไรก็ตามเนี่ยเขาคงจะจัดแพ็กเกจอะไรดูกันได้
อ่า
นะคะ อันนี้มันเป็นโครงการที่เขากำลังเริ่มทำและกำลังจะเอาเข้าเป็นกฎหมายออกมาเพื่อทำให้แบงค์ทำหน้าที่นี้ได้
เป็นสินเชื่อตัวใหม่ใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
คือ สินเชื่อตัวใหม่ค่ะซึ่งแปลกประหลาดมากเลยแต่มีประโยชน์มากที่ชอบใจมากที่ไปอ่านใน Financial Advice นะคะคือเรื่องนี้เขาชื่อว่าเรื่อง
ครับ
reverse mortgage
อ๋อ
reverse ที่แปลว่ากลับด้าน mortgage คือการสินเชื่อบ้านเนี่ยนะฮะ
ถ้าแปลตรงตัวก็คือ
การกู้จำนองบ้านแบบย้อนกลับ
Reverse Mortgage คือการกู้จำนองบ้านแบบย้อนกลับช่วยขยายหน่อยครับพี่ตู่ครับ
คือ ใช่ ค่ะ ก็คือว่ากระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะเขากำลังทำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับบ้านเราทีนี้ reverse mortgage คืออะไรเนี่ยไอ้นิตยสาร Home Buyer Guide เนี่ยเขาเขียนเอาไว้สรุปได้ดีพี่ชอบ
ครับ
นะฮะชอบมากเลยในคอลัมน์ของ Financial Advice ก็เลยเอามาขยายความนะจากอ้างอิงจากตรงนั้นด้วยนะฮะ
เขาว่าไงบ้างครับพี่ตู่ครับ
คือ เขาบอกว่ามันเป็นสินเชื่อชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นสำหรับช่วยรองรับสังคมผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินบำนาญไม่มีเงินออมหรือไม่พอเพียงแต่ต้องมีบ้านเป็นของตนเอง
อืม อ่าอ่า
โดยคนที่มีบ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยสามารถกู้เงินโดยนำบ้านมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อ่า
เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจนกว่าที่จะเดสมอลเล่
และระหว่างนั้นยังอยู่ในบ้านได้อยู่ป่ะครับพี่ตู่
ยังอยู่ฮะอยู่ไม่ได้ไล่ออกไปไหนนะฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
พอเสียชีวิตแล้วบ้านหลังนั้นก็จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารซึ่งเป็นผู้ให้กู้ในกรณีนี้
อืมอืม
นะฮะกระทรวงการคลังเนี่ยก็เตรียมแก้พรบบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อเปิดทางให้ธนาคารภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วมดำเนินการเรื่องนี้ได้ด้วย
โอ้ นะที่เขาบอกว่ามันย้อนกลับย้อนกลับเนี่ยเพราะว่าชื่อสินเชื่อคือ reverse mortgage เอ๊ะแล้วมันจะต่างกับการที่เราไปกู้แบงก์มาซื้อบ้านตรงไหนยังไงบ้างไหมครับพี่ตู่ครับเออ
ใช่แล้วมันต่างกันตรงไหนแค่เอาบ้านไปตึง
ใช่ เออเออ
นะคะแต่ต่างกันค่ะเพราะว่าถ้าเป็นการกู้จำนองบ้านแบบปกติที่มีอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ผู้กู้คือเราเองเนี่ยจะเป็นคนจ่ายชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดงวดคืนให้ธนาคารถูกไหม่
ใช ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
แต่ reverse mortgage เนี่ยจะตรงกันข้ามนะคะ
ครับ
คือแบงค์เนี่ยจะเป็นคนจ่ายเงินให้กับเรา
อ๋ อันนี้มันกลับด้านกันเลยใช่ไหม
เป็นงวดงวด กลับด้านไปตลอดชีวิตของเราเลย
อืม
รวมทั้งบางทีเขาอาจจะ modify package นะเป็นการวงเงินจำนวนหนึ่งไว้สำหรับเบิกใช้เป็นเงินก้อนในยามฉุกเฉินเพิ่มเติมให้
อืม
โดยที่ผู้กู้เนี่ยคือพวกเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินคืนอะไรเลย
ฟังดูแล้วตอนนี้หลายคนบอกเอ๊ะปกติเนี่ยเราเอาบ้านไปจำนองใช่ไหมเอาเงินก้อนมาแล้วเราก็ต้องผ่อนแบงค์ทุกเดือนทุกเดือนแต่พี่ตู่กำลังจะบอกว่า
ค่ะ
reverse mortgage นี่มันตรงกันข้ามเลยการกู้จำนองบ้านแบบย้อนกลับเนี่ยแบงค์ต่างหากล่ะจะต้องเป็นฝ่ายจ่ายเงินให้เราทุกเดือนทุกเดือนผมก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วตกลงเนี่ยใครกู้ใครกันแน่เนี่ย
อืม
แล้วทำไมแบงค์กลับมาผ่อนชำระเงินให้กับลูกค้าแทนด้วยล่ะครับพี่ตู่
ก็คืออย่างนี้ค่ะ e-reverse mortgage อันนี้นะมันคือการที่เราเอาบ้านของเราที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยอยู่อาศัยอยู่เนี่ยไปขายล่วงหน้าค่ะคือไปขายธนาคารแหละ
อ๋อ
แต่ยังขายไม่ขาด
อืม
คือขายไปแล้วเนี่ยธนาคารเขาจะผ่อนซื้อบ้านจากเรา
อ๋อเออคิดอย่างนี้ง่ายดีนะเออ
ต้องคิดอย่างนี้แหละโดยเงื่อนไขของการกู้อย่างเยอะคือแบงก์จะได้บ้านเราไปก็ต่อเมื่อเราเนี่ยผู้เป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตแล้ว
อื
แบงก์เขาจะซื้อบ้านจากเราแต่ไม่ได้ให้เงินทั้งก้อนค่าบ้านมาเพราะต้องให้เรายังมีที่อยู่อาศัยไง
ม อ่าเพราะเรายังอยู่
นั้นแบงก์ก็เลยอาจจะต้องมีการจ่ายดาว
อืม
แก้แค้น <laughs> แล้วจ่ายค่างวดให้เราผู้เป็นเจ้าของบ้านไปเรื่อยๆตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็เลยยังคงมีสิทธิ์อยู่อาศัยได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะตายแล้วสิ่งที่แบงก์จะได้ก็คือบ้านหรือที่ดินของเราเมื่อเราเสียชีวิตแล้วสิ่งแบงก์จะนำไปขายทอดตลาดขายให้ทายาทหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เขาหรือจะมีการกำหนดเพิ่มเติมเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็แล้วแต่จะ
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ
modify กัน
โอ้อธิบายอย่างเงี้ยเห็นภาพชัดเลยพี่ตู่เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ
คือขายบ้านให้แบงก์นั่นแหละแต่ยังไม่ได้ขายขาดทั้งหมดจนกว่าเราจะตาย
เออ เออระหว่างทาง
แบงก์ก็ต้องแช่งให้เราตายเร็วๆแน่เลย
ระหว่างทางเราก็ยังอยู่บ้านของเราได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แบงค์จะเอาบ้านเราไปได้ก็ต่อเมื่อเราตายไปแล้วค่อยมาเอาบ้านเราไปใช่ไหม
ใช
อ๋อเหมือนกับการที่เราเอาบ้านไปขายล่วงหน้าให้กับแบงค์แบงค์ก็ต้องกลับมาเป็นผู้ผ่อนซื้อบ้านจากเรา
่ อ่าฮะ ใช่
<laughs> นะมีเงินดาวน์ให้เราด้วยแล้วก็ผ่อนเราเป็นงวดๆด้วยโอ้ฟังดูแล้วเท่จังเลยพี่นะ
เออฮะ เท่มาก
เอ๊ะพี่ตู่ครับแล้วถ้าอย่างเงี้ยหลายคนจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่คิดจะยกบ้านให้ลูกหรือทายาทเลยหรือเปล่าเอ๊ะแบบเนี้ยมองในมุมเนี้ยจะเป็นการมองมุมที่ว่าแบงก์อาจจะเอาเปรียบลูกค้าอย่างเราหรือเปล่าพี่ตู่เออมองได้ไหม
ค่ะ ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยนะพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บจะบอกเฮ้ยอย่างนี้แบงค์มันเอาเปรียบนี่ถ้าเราตายเร็วแบงค์จ่ายเงินให้แค่ไม่กี่งวดก็ได้บ้านไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
เออเออ เออ เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
ซึ่งพี่คิดว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าตายเร็วเนี่ยนะมันก็น่าจะมีอะไร modify ให้หน่อยนึงในความคิดพี่นะ
อ่า อ่า
แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราคิดว่าแบงค์เขาเอาเปรียบก็อย่าไปใช้บริการด้านนี้สิไม่มีใครบังคับสักหน่อย
เออเออ
นะฮะส่วนเรื่องลูกหลานเนี่ยนะหากเขาไม่ส่งเสียเราเราก็อย่าไปห่วงเขาเลยให้ตัวเรารอดไปก่อนเถอะนะคะพวกเขาว่าโตๆกันแล้วก็ควรจุนเจือตัวเองไปอะไรกันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้ยังจะมางกสมบัติชิ้นสุดท้ายของพ่อแม่อีก
<laughs> อืม
นะที่มองว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นสิ่งดีๆที่เขาออกแบบให้คนแก่ที่มีเงินไม่พอดำรงชีพได้มีทางออกทางการเงิน
เออ อืม
และที่สำคัญนะพี่ยุทธอย่างในอเมริกาเนี่ยเขาก็มีบ้านมือสองที่แบบว่าซื้อขายอะไรกันได้คล่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนอย่างของบ้านเราอ่ะ
ครับ อ่า เออผมว่านะถ้า
นะฮะ
reverse mortgage เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยวงการตลาดบ้านมือสองเนี่ยให้คึกคักตามไปด้วยเลยนะพี่ตู่
ใช่ค่ะสภาพคล่องในการซื้อขายแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างก็จะปึกขึ้นนะฮะทำให้เห็นได้มากขึ้นนะฮะ
อ่า ครับพี่ตู่ครับย้อนกลับไปถึงตัวสินเชื่อ reverse mortgage ที่เรากำลังคุยนะฮะตัวของการกู้จำนองบ้านแบบย้อนกลับเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ๊ะการที่เราจะได้เงินจาก reverse mortgage เท่าไหร่เนี่ยแบงค์เขาจะดูยังไงเขาจะประเมินจากอะไรบ้างครับพี่ตู่
อันนี้เราต้องคิดถึงแบงค์ในแง่ที่ว่าเราต้องดูว่าลูกค้าสภาพเป็นยังไงใช่ไหมเพราะความเสี่ยงของแบงค์คืออายุยืน
อ่า ถ้าลูกค้าเอาบ้านมาเข้าสินเชื่อประเภทนี้และอายุยืนมากๆเนี่ย
คืออยู่สัก 120 ปีนะ
<laughs> แบงค์อาจจะเข้าเนื้อได้
เกินมูลค่าบ้านจ่ายเป็นเงินเกินมูลค่าบ้าน
อ่า
แต่ไอ้เรื่องนี้ผมใบไกลเขาบอกว่าเงินรายงวดที่จะได้รับในการทำ reverse mortgage เนี่ยจะมากจะน้อยเท่าไหร่มันขึ้นกับ3ปัจจัยหลักๆก็คืออันแรก
อ่า
อายุของเรา
ครับ
ตอนยื่นสมัครยิ่งแก่ยิ่งได้เงินงวดมากขึ้น
เออเออเออนะเออมองในมุมแบงค์
เขาคงคำนวณนะถ้าอายุเท่านี้เขาคงมีในใจนะแบงค์ว่าอายุเฉลี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ที่จะถึงแก่กรรมแล้วก็คำนวณมาถ้าสมมติตอนนี้อายุสัก75แล้วทำเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
เขาอาจจะตั้งเอาไว้ว่าอายุเฉลี่ยได้จะเป็นสัก80 ถึง 85ก็จะอยู่อีก10 ปีก็รวมมูลค่าบ้านแล้วคิดว่าต่องวดควรจะได้สักเท่าไหร่
อ๋อ
ยิ่งอายุมากเลยยิ่งได้เงินก้อนมาก
อ๋อตัวแรก
แต่ถ้าอายุยังน้อยก็จะได้น้อยลงเพราะมีโอกาสอยู่ยาวนานขึ้นนั่นก็คือความเสี่ยงของแบงก์
ใช่ ปัจจัยแรกที่ดูก็คืออายุของผู้กู้ตอนยื่นสมัครใช่ไหมฮะคิดง่ายๆพี่ตู่บอกว่ายิ่งแก่ยิ่งได้เงินต่องวดรายเดือนมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วตัวแปรที่สองแบงค์ดูอะไรพี่ว่าจะได้มากได้น้อยเนี่ยครับ
อันนี้เป็นปกติเลยก็ต้องดูว่าไอ้ตรงบ้านและที่ดินมันเนี้ยนะคะถึงจะเป็นคอนโดเนี่ยถ้ามันอยู่ในทำเลดีก็มีมูลค่าสูงใช่ไหมคะพอมีมูลค่าสูงมากเท่าไหร่เงินรายงวดก็จะได้มากขึ้นเท่านั้น
มันเป็นมูลค่าของหลักทรัพย์ที่เอามาค้ำประกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมนะ
ส่วนอันที่สามเขาบอกขึ้นกับเงื่อนไขพิเศษอื่นๆแต่ไม่ได้ขยายความพี่สุก็เลยมาเพ้อเจ้อคิดเอานะว่า
ครับ อ่า ครับ
ถ้าสมมุติสุขภาพเราไม่ดี
อืม
โอ้โหแบงค์คงให้เยอะเลยอ่ะ
ถ้าจะอยู่ไม่นาน <laughs> ถ้าจะอยู่ไม่นาน
ใช่
เอาไปเถอะใช่ไหม
เอาไป
<laughs> นะทีนี้หลักฐานในการกู้เนี่ยอันเนี้ยจะยุ่งยากอะไรมากไหมครับพี่ตู่ครับ
โอ้โหสุดแสนจะไม่ยุ่งยากเลยเกิดมาไม่เคยเจอ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานแสดงรายได้เพราะอร่อยไม่มีรายได้เลยก็ได้ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วย
<laughs> ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยเออ
ขอเพียงแค่มีบ้านที่ดีเป็นของตัวเองก็พอแล้ว
ต้องมีบ้านและที่ดินเป็นของตัวเองที่ผ่อนหมดเรียบร้อยแล้วปลอดภาระเรียบร้อยแล้วเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วเราเองก็ไม่ต้องไปผ่อนชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยคืนเลยเพราะเราขายให้เขาเขาต้องผ่อนให้เรา ค่ะ
เหมือนเราขายบ้านล่วงหน้าให้แบงค์ใช่ไหมแบงค์นั่นแหละเป็นฝ่ายต้องจ่ายเงินให้เรา
ค่ะ
นะครับเอ๊ะแล้วประเภทreverse mortgage ที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยต่างประเทศเขาก็มีใช่ไหมพี่ตู่มีใช่ไหม
มีค่ะมีหลายประเทศเลยยกตัวอย่างทั้งสองประเทศนะทางตะวันออกกับตะวันตกอย่างในสหรัฐเนี่ยเขาก็มี
อืมอืม ครับ อืม
แล้วเขากำหนดอายุเจ้าของบ้านว่าอย่างน้อยต้อง62ปีขึ้นไปถึงจะกู้ได้
อ๋อสหรัฐกำหนดเจ้าของบ้านที่จะเอามากู้เนี่ยต้องอายุตั้งแต่62ปีขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ปีหน้าพี่จะกู้ได้แล้วจะอยู่สหรัฐ
อ่า <laughs>
นะ
อ่า
ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยต้องมีอายุ65ปีขึ้นไป
เออต้องเท่าไหร่ อ๋อเกาหลีใต้ต้องมีอายุมากกว่าอเมริกาหน่อยนะ
ใช่เพราะแสดงว่าอะไรมะตะวันออกอย่างเงี้ยอย่างโซนเอเชียเนี่ยน่าจะมีอายุยืนมากกว่า
ต้อง อ๋อ เกาหลีใต้จะกู้ reverse mortgage ได้ต้องมีอายุ65ปีขึ้นไปนะ
65 ปีขึ้นไป พี่เลยคาดหมายในใจนะคะว่าอย่างของเมืองไทยก็น่าจะอยู่ในระดับ62หรืออาจจะโชคดีหน่อยก็61เงี้ย
ครับ อ่าอ่า
ถึง 65
เคยได้ข่าวว่าเราน่าจะเอาเกณฑ์ใกล้เคียงเกาหลีใต้แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวต้องดู final อีกทีใช่ไหมครับพี่ตู่
เดี๋ยวจะรอดูว่าเขาจะกฎหมายเขาจะออกมาให้ยังไง
<laughs> ว่าจะเป็น65ปีเหมือนเกาหลีใต้ไหมของเราต้องลุ้น่ต่อนะ
ใช แล้วบ้านที่จะนำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนั้นทั้งในสหรัฐหรือเกาหลีหรือที่อื่นเนี่ยก็จะต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยหลัก
อ่า อืม ไม่ใช่เอาบ้านตากอากาศมาเข้าอย่างนี้ไม่ได้
ใช่แบบพี่อยากเอาบ้านตากอากาศเข้าไป <laughs> แล้วก็มีที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะก็เหมือนการดำเนินการของแบงก์นั่นแหละก็คือค่าธรรมเนียมดำเนินการต่างๆนะฮะอย่างเขาคิดโดยประมาณก็
ฮะ
2% ของมูลค่าเงินที่จะได้
อืมอ่า
reverse mortgage ทั้งหมด
ก็ถือว่าไม่สูง
แล้วก็มีค่าประเมินค่าประกันภัยค่านิติกรรมอะไรแบบนี้เป็นต้น
อ่า อ่า อ่า
นะซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยทางรัฐบาลนี้นะฮะก็คงจะต้องดูแลไม่ให้คิดมากจนเกินไป
ใช่ วัตถุประสงค์หลักของ reverse mortgage ก็คือต้องการจะช่วยเหลือผู้สูงอายุเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะค่าธรรมเนียมก็ต้องเบาหน่อยอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ยมาพี่มีตัวช่วยแล้ว
<laughs> อ๋อตัวช่วยจากตัวสินเชื่อนี้ใช่ไหมนะ
ใช่
ฟังพี่ตู่เล่ามาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัว reverse mortgage เนี่ยนะครับสินเชื่อการกู้จำนองบ้านแบบย้อนกลับเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีและเป็นตัวช่วยที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ใช่ค่ะน่าสนใจมากโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่มีบ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตนเองแต่ลูกหลานไม่ดูแล
อ่า
นะฮะหรือไม่มีกระแสเงินเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตประจำวัน
อืม
ไอ้สิ่งที่ตัวเนี้ยจะทำให้เขาใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุขไม่ยุ่งยากไม่ต้องง้อใครและไม่ต้องคอยห่วงว่าจะมีเงินเก็บสะสมมากพอสำหรับเกษียณหรือไม่
อ่า
นะอันนี้ก็คือเป็นการตอบโจทย์อันหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้สะสมเงินมาแต่แรก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังพอมีทางออกถ้าคุณมีบ้านที่ดินแต่ที่สำคัญคืออะไร
ที่สำคัญคือต้องมีบ้านและที่ดินที่ปลอดภาระแล้วใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ใช่เพื่อเตรียมทำ reverse mortgage กันค่ะ
บ้านเราเนี่ยใกล้คลอดแล้วใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ใกล้คลอดแล้วค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป coming soon นะครับสำหรับ reverse mortgage นะครับ
ไม่ต้องไปยกให้ลูกหลานแล้วให้มันหาเอง
เอา ไม่ต้องห่วงแล้วนะห่วงตัวเองก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
แหมนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันใหม่ครับพี่ตู่ครับมีหลายเรื่องในอาเซียนนะครับเพื่อนบ้านรอบๆตัวเราแหละที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยที่ไม่ใช่แต่เรามองกันเองนะแต่ว่าทั่วโลกก็จับตามองอาเซียนมากยิ่งขึ้นสัปดาห์หน้าจะขอชวนพี่ตู่คุยเรื่องอาเซียนซะหน่อยนะครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะเอาละครับสัปดาห์นี้รบกวนเท่านี้ก่อนขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่ตู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิ CEO ของบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับมาคุยให้ฟังเรื่องทางออกทางการเงินสำหรับผู้เกษียณเรื่องของสินเชื่อ Reverse Mortgage นะครับบ้านเราใกล้จะคลอดแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับผู้สูงวัยนะครับที่มีบ้านเป็นของตัวเองผ่อนหมดเรียบร้อยแล้วจะได้เอาบ้านเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเอาสตังค์มาใช้นะครับในยามที่ยังมีชีวิตอยู่และเมื่อเราไม่อยู่แล้วแบงค์เขาก็จะมาเอาบ้านไปนะครับเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นแล้วหลายประเทศในบ้านเราคาดว่าน่าจะนำโมเดลใกล้เคียงกับเกาหลีใต้มาใช้ Coming Soon นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับและช่วงท้ายรายการขอแสดงความยินดีด้วยกับทางปตท.สผ.โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.โดยคุณสิริพงษ์เฟื่องลิขิตผู้จัดการอาวุโสฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมเข้ารับรางวัล Bronze Stevie Award ประเภท Innovation in Community Relations ของ The Asia Pacific Stevie Award จากนายไมเคิล กัลลาเกอร์ประธาน Stevie Awards จากการดำเนินโครงการด้านสุขภาพโรงเรียนอนามัยห่างไกลพยาธิให้กับชุมชนในประเทศเมียนมานะครับซึ่งพิธีมอบเกิดขึ้นที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียซึ่งปตท.สผ.ดำเนินโครงการโรงเรียนอนามัยห่างไกลพยาธิในบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานของโครงการซอติก้าประเทศเมียนมามาตั้งแต่ปี 2552 เพื่อลดอัตราการติดเชื้อพยาธิในเด็กนักเรียนและนำมาซึ่งสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้จัดกิจกรรมให้ความรู้และตรวจรักษานักเรียนกว่า 6,000 คนนะครับขอแสดงความยินดีกับรางวัลกิตติยศนี้ของทางปตท.สผ.เอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนวันนี้วันสุดท้ายครับศุภาลัยจำกัดมหาชนลุยเปิดตัวโครงการใหม่ศุภาลัยเอลิท 4 พยามูลค่า 2,500 ล้านบาท เปิดให้จอง 12 มิถุนายนวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ณ ชั้น 1 เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เปิดให้จองศุภาลัยเอลีท 4 พญา สนใจก็เชิญหรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.supalai.com นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้ พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการทั้งสด และย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับเวลาหมดแล้วครับ ผมยุทธนา กระบวนแสงและทีมงานทุกคนจะกลับมาใหม่ สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงหนึ่งเดียวของไทยกับรางวัลบลจยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศ 2 ปีซ้อน ปี 2558 และ 2559 จาก Morningstar โทร 0 2674 6488 กด 8
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร 02 248 6699